ขั้นตอนการทำกล้วยตากเคลือบช็อกโกแลต มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง กล้วยตากที่ผ่านกระบวนการตัดตกแต่งแล้ว สอง ช็อกโกแลต ขั้นตอนที่หนึ่ง นำน้ำเทใส่กระทะตั้งไฟ รอจนน้ำเดือด แล้วจึงนำหม้อสำหรับละลายช็อกโกแลตใส่ลงบนกระทะ จากนั้นจึงใส่ช็อกโกแลตลงในหม้อ ทำการคนช็อกโกแลตเพื่อไม่ให้ช็อกโกแลตไหม้ ในการตั้งไฟควรใช้ไฟที่มีอุณหภูมิอ่อน จากนั้นเทช็อกโกแลตลงในถ้วย แล้วจึงนำกล้วยตากมาเคลือบช็อกโกแลต เมื่อได้กล้วยตากเคลือบช็อกโกแลตแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะนำกล้วยตากเข้าสู่เครื่องทำความเย็น เพื่อให้ช็อกโกแลตเซ็ตตัว